สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้ให้นักเรียนเตรียมใบงานที่สิบสองขึ้นมานะคะอ่ะเมื่อนักเรียนเตรียมเสร็จแล้วนะคะ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำก็คือเขียนชื่อ เขียนชื่อของนักเรียน ชั้นของนักเรียน และเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะวันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของแหล่งวัฒนธรรมด้านศาสนาในชุมชนของนักเรียนนะคะ แหล่งวัฒนธรรมด้านศาสนา ในชุมชนอ่ะศาสนาของของเราก็จะมีด้วยกันสามศาสนาด้วยกันนะคะ หนึ่ง ศาสนาพุทธ สอง ศาสนาคริสต์ สาม ศาสนาอิสลาม อ่ะ และเราก็จะมาดูว่า ทั้งสามศาสนานี้มีสถานที่ใดอ่า เป็นศาสนาพิธีนะคะ ในการทำพิธีทางศาสนาในชุมชนของเรา ก็อย่างเช่นศาสนาพุทธก็จะไปทำที่วัด ศาสนาคริสต์ก็จะไปทำที่โบสถ์ และศาสนาอิสลามก็จะไปทำที่มัสยิดนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนตามแผนผังความคิดที่คุณครูได้ทำให้ดูใน รูปภาพนี้แล้ว ให้นักเรียนเขียนแล้วเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนระบายสี แต่การระบายสีนั้นให้นักเรียนระบายสีที่อ่อนไม่ระบายสีทึบนะคะ เพราะจะทำให้มองไม่เห็นตัวหนังสือที่นักเรียนเขียน ตัวอย่างเช่น สีที่จะระบายน่าจะเป็นสีเหลือง สีเขียวอ่อน สีชมพู สีส้ม สีฟ้าอ่อน อ่า สีอะไรที่มันอ่อนๆนะคะ ให้นักเรียนระบายลงไปได้ อ่า ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนทำ ใบงานที่สิบสามนะคะ เปิดไปอีกใบงานหนึ่งค่ะ อ่า วิชาประวัติศาสตร์เหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะทำสองใบงานเลย ใบงานที่สิบสองและสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นใบงานเรื่องประเทศไทยสี่ภาค ในระดับชั้นปหนึ่งนะคะ เราจะเรียน ประเทศไทยสี่ภาค อ่า เราจะเรียนแค่สี่ภาคเท่านั้นนะคะ อ่า ถ้านักเรียน เลื่อนชั้นไปก็จะได้เรียนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในสี่ภาคที่เราได้เรียนนี้จะมีภาคอะไรบ้าง หนึ่ง ภาคเหนือ สอง ภาคใต้ สาม ภาคอีสานหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะ สี่ ภาคกลาง อ่า ให้นักเรียนทำตาม แผนผังความคิดที่คุณครูได้ทำไว้ให้ได้ได้เลยนะคะ แล้วเมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนระบายสีให้สวยงาม อ่า คลิปนี้มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งใต้โน้ตให้ครูด้วยนะคะ